เชิญสตรีไทยทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่น้องๆ แอล จี บี ที คิว พี่ๆ แอล จี บี ที คิว ทุกท่านที่มีจิตใจเป็นหญิงนะคะ ทุกอายุทุกท่านเลย ก็อยากเชิญชวนให้ใส่ชุดไทย
สวัสดี ผู้ฟังที่น่ารักทุกๆ คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAKTHAI ช่องที่จะพาทุกๆ คนไปรู้จักเรื่องราวดีๆ และน่าภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา ช่วงนี้ถ้าใครที่เล่นโซเชียลบ่อยๆ น่าจะเห็นภาพชาวต่างชาติ เขาฮิตใส่ชุดไทยกันเยอะมากครับ เรียกว่ามาเที่ยวเมืองไทยทั้งทีต้องได้ใส่ชุดไทย ถ่ายรูปสวยๆ ที่วัดอรุณ วัดโพ หรือแลนด์มาร์กต่างๆ ให้ได้สักครั้ง เห็นแบบนี้แล้วอดภูมิใจแทนไม่ได้เลยนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมชุดไทย ถึงกลายเป็นกระแสระดับโลกที่ใครๆต้องตาม จริงๆ แล้ว ปรากฏการณ์นี้เกิดจากหลายปัจจัยมารวมกัน จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังของไทยเลยครับ ลองมาดูกันทีละข้อนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ประเด็นแรกคือกระแสซอฟต์พาวเวอร์จากคนดังและโซเชียล ต้องยอมรับเลยครับ ว่าเหล่าดารา ศิลปินและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเอง ต่างก็พากันโพสต์รูปใส่ชุดไทยกันเยอะมากทำให้แฟนคลับที่เห็นก็อยากลองทำตาม พอเห็นบ่อยๆเข้า ก็เลยกลายเป็นเทรนด์ว่า มาไทยต้องลองใส่ชุดไทยนะ ประเด็นที่ สอง ชุดไทยสวยมาก และมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร เอกลักษณ์ที่โดดเด่น ทั้งลายผ้าที่ประณีต รายละเอียดของเครื่องประดับที่งดงาม มันสร้างความประทับใจกับชาวต่างชาติมากๆ จนหลายคนรู้สึกว่า ถ้าไม่ลองใส่ชุดไทย ก็เหมือนยังไม่ถึงประเทศไทยจริง ๆ ประเด็นที่ สาม เป็นประสบการณ์ท่องเที่ยวที่พิเศษ การได้ใส่ชุดไทยสวยๆ และไปถ่ายรูปตามวัดหรือสถาปัตยกรรมโบราณ มันเป็นกิจกรรมที่ให้อารมณ์เหมือนได้ย้อนยุค ได้สัมผัสวัฒนธรรมไทยแบบลึกซึ้ง มากกว่าการแค่เดินเที่ยวชมเฉยๆ ประเด็นที่ สี่ เข้าถึงง่าย ตอนนี้มีสตูดิโอให้เช่าชุดไทยเยอะมากครับ โดยเฉพาะบริเวณวัดอรุณและท่าเตียน บริการก็ครบวงจรสุดๆ ตั้งแต่แต่งหน้า ทำผม เรียกว่ามาแต่ตัวก็สวยกลับไปแบบนางในวรรณคดีได้เลยครับ ภาครัฐและเอกชนช่วยกันผลักดัน มีแคมเปญท่องเที่ยวที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอย่างต่อเนื่อง ทำให้ภาพของชุดไทยกลายเป็นภาพจำที่นักท่องเที่ยวคิดถึงเมื่อมาเมืองไทย ปัจจัยทั้งหมดนี้รวมกันจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละครับ ที่ว่าต่างชาติเขาหลงไหลชุดไทยมากขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อเป็นการยืนยันความฮิต เราขอยกตัวอย่างจากใน TikTok มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตัวอย่างแรกคือบัญชีของคุณครูแอชลีย์ที่ลงวิดีโอชื่อ Amazing Thai Photo Shoot Experience คลิปนี้เขาเล่าประสบการณ์การถ่ายภาพชุดไทยแบบละเอียดเลยครับ แล้วฟังแล้วรู้เลยว่า ชาวต่างชาติเขาประทับใจในความเป็นไทยของเราขนาดไหน
Come with me to my photo shoot in Bangkok.
Today I'm visiting Thai Glam Studio located near Wat Arun, where you can find beautiful traditional Thai dresses and accessories. The staff do your hair and makeup and make you feel like a real queen before your photo shoot. My photographer was super helpful. He even carried my umbrella for me during our walk to the temple. You have to pay two hundred baht to get in. Then I ran into some of my TikTok followers for a quick interview. After my interview, my photographer and I spent about an hour at the temple and he took over three hundred shots. I would highly recommend Thai Glam Studio. Be sure to check it out.
คุณครูแอชลีย์ได้ไปถ่ายรูปชุดไทยที่สตูดิโอใกล้ๆวัดอรุณ พอเดินเข้าไปก็เจอชุดไทยและเครื่องประดับสวยๆเต็มไปหมด พนักงานดูแลตั้งแต่แต่งหน้าทำผม ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลย แถมช่างภาพก็ดูแลดีมาก คอยถือร่มให้จัดท่าถ่ายรูปให้ตลอดทาง สรุปคือ ค่าเข้าวัดอรุณ สองร้อย บาท แต่ได้รูปกลับไปกว่า สามร้อย รูปภายใน หนึ่ง ชั่วโมง และระหว่างถ่ายรูปยังมีแฟนคลับ TikTok เข้ามาทักทายอีกด้วย คลิปนี้มีคอมเมนต์เข้ามาเกือบ สี่ร้อย คอมเมนต์เลยครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ พูดถึงความประทับใจในชุดไทย และความเป็นไทยที่น่ารักมากๆ แอดมินขอเลือกคอมเมนต์บางส่วนมาอ่านให้ฟังนะครับ คอมเมนต์แรกถามถึงราคาด้วยความสนใจว่า ทั้งหมดเท่าไหร่คะ คอมเมนต์ต่อมาก็มาถามถึงรายละเอียดแพ็กเกจอย่างจริงจังเลยครับ ว่าแพ็กเกจนี้ราคาเท่าไหร่ รวมค่าเช่าชุดและช่างภาพด้วยไหม ซึ่งเจ้าของคลิปก็มาตอบว่า สองพันห้าร้อย บาท รวมทุกอย่าง คอมเมนต์ที่ สาม บอกสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าชุดไทยสวยมาก คอมเมนต์สุดท้ายเขียนว่ามีเสน่ห์และสง่างามมากชุดไทย เห็นไหมครับ ว่ามีแต่คนอยากรู้รายละเอียด อยากไปลองทำตามกันทั้งนั้นเลย และเพื่อเป็นการยืนยันภาพชาวต่างชาติที่ใส่ชุดไทยเพิ่มเติม ผมขออนุญาตนำวิดีโอจากช่อง TikTok ของพี่เบนซ์วิสูตรช่างภาพที่วัดอรุณมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แต่ละคลิปที่พี่เบนซ์ลงไว้สวยงามมากๆครับ เป็นภาพที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยว่า ชาวต่างชาติเขานิยมใส่ชุดไทยกันจริง ๆ และออกมาสวยสง่าทุกคนเลยครับ แอดมินต้องขอขอบคุณคลิปต้นทางของคุณครูแอชลีย์และพี่เบนซ์ด้วยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ช่องของทั้งสองท่านไว้ในรายละเอียดนะครับ ถ้าใครอยากติดตามก็ไปที่นั่นได้เลยครับ สุดท้ายนี้ ปรากฏการณ์ที่ชาวต่างชาติ หันมาหลงรักชุดไทย ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของแฟชั่น หรือกระแสที่มาแล้วก็ผ่านไป แต่มันสะท้อนให้เห็นว่า วัฒนธรรมไทยที่มีเสน่ห์ มีพลัง และมีเอกลักษณ์มากพอ ที่จะทำให้คนจากทั่วโลกอยากมาสัมผัสด้วยตัวเอง จากความสวยงามของชุดไทย จากความเป็นมิตรของคนไทย จากประสบการณ์ที่ทั้งอบอุ่นและเป็นกันเอง ทั้งหมดนี้มารวมกัน จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังของประเทศไทยเรานี่แหละครับ และยิ่งมีคนแชร์ มีคนพูดถึงชุดไทยและวัฒนธรรมไทย ก็ยิ่งไปไกลกว่าที่เราคิดอีกเยอะเลยครับ ประเทศไทยของเรานั้นจึงไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นความรู้สึกและความประทับใจ ที่ติดกลับไปในใจของคนทั่วโลกครับ และนี่คือ RAKTHAI ช่องที่จะพาทุกๆ คนไปสัมผัสเรื่องราวดีๆ จากผู้คนทั่วโลกที่พูดถึงประเทศไทยของเรา เพื่อให้คุณเห็นประเทศไทยในมุมมองที่น่าภาคภูมิใจที่สุด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง RAKTHAI เพื่อร่วมส่งต่อความภูมิใจของคนไทยไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
ขอเชิญชื่นชม ประเพณีทั่วแคว้นหลากมิติ สี่ถิ่นแดนพื้นแผ่นดินไทย
อาหารและศิลป์งดงามตรึงใจทุกที่ นี่คือเสน่ห์ไทยที่รอให้เราได้ค้นเจอ
RAKTHAI พร้อมร่วมสืบสานรักษา สิ่งดีงามของบ้านเรา มรดกของชนชาติ สานศรัทธาอันงดงาม ความภูมิใจอยากให้โลกได้ร่วมเชยชม
อาหารและศิลป์งดงามตรึงใจทุกที่ นี่คือเสน่ห์ไทย
ขอบคุณที่ร่วมเดินทาง RAKTHAI จะขอร่วมรักษา เรื่องราวงามค่าของไทยเอาไว้